สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G-Things รายการที่จะอัปเดตทุกข่าวสารรีวิวทุกอย่างในวงการเกมเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณเท่านั้นค่ะ
G Game.
จีเกมของเราในวันนี้ค่ะยูกิมีเกมที่ Exclusive มาก ๆ เลย เพราะว่าเขาพัฒนาบนเครื่อง Xbox เท่านั้นนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Gears of War สี่ นั่นเองค่ะ ภาคนี้มาเป็นภาคที่ สี่ แล้วค่ะ ก็ได้รับความนะคะนิยมพอสมควรเลยสำหรับ สาม ภาคแรกนั่นเอง โดยเฉพาะคนที่เป็นสาวกเกมแนว Action Shooting แล้วก็พลาดเกมนี้ไม่ได้ค่ะ เนื้อเรื่องเนื้อหาของภาคนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามเกี่ยวกับพวกอสุรกายที่ต้องการยึดครองโลกนั่นเอง หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Tell me you heard that.
There!
It's on the move!
After it!
Wind flare incoming!
Get inside the fort!
เนื้อเรื่องจะอยู่ในช่วง ยี่สิบห้า ปีหลังจากเหตุการณ์ Gears of War ภาค สาม โดยในตอนจบของ Gears of War ภาค สาม มีการแย่งชิงแหล่งพลังงานทางเลือกอย่าง Imulsion จึงทำให้มีผลเป็นการทำลายเชื้อเพลิงธรรมชาติไปจนหมด แต่ทว่าในประเทศที่ไม่มีแหล่ง Imulsion ก็ได้ก่อสงครามเพื่อแย่งชิงแหล่งพลังงานทางเลือกที่เรียกว่า Pendulum Wars ซึ่งกินระยะเวลานานถึง เจ็ดสิบเก้า ปี โลกเสียหายไปอย่างมาก แต่ก็ได้มีกลุ่มพรรคการเมืองเก่าแก่ Coalition of Order Governments หรือ ซี โอ จี ได้เข้ามาฟื้นฟูโลกหลังสงครามครั้งนั้น และมนุษยชาติกลายเป็นสายพันธุ์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ โดยต้องอาศัยอยู่ในเมืองที่ล้อมไปด้วยกำแพง เพื่อหลบจากพายุอันรุนแรง ซึ่งเป็นผลเนื่องมาจากการวางระเบิดของสงคราม โดยที่พายุเหล่านี้ถูกเรียกว่า Wind Flare โดยตัวละครเด่นๆ มี สาม คนดังนี้ เจนดอลหรือ เจ ดี ฟินิกเป็นลูกชายของมาคัส ฟินิกพระเอกจากไตรภาคแรก เดล เพื่อนซี้ผิวสีของ เจ ดี ฟินิก เคทเป็นหนึ่งใน Outsider และเป็นคนที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงมาก ภารกิจแรกของทั้ง สาม คนที่เริ่มต้นกันในป่านั้นทำให้ทั้ง สาม ได้พบกับรังไหมขนาดใหญ่ และจากรังไหมนั้นได้มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอสุรกายคล้ายกับมนุษย์ผิวสีซีดเผือก ที่เรียกว่าจูวีสโดยที่จูวีสจะสามารถวิวัฒนาการไปเป็นโดรนได้ และจะทำให้สามารถใช้อาวุธได้ด้วยค่ะ
Okay, you're a big fella. Easy now. Oh, that's not good.
J D, could use some help here! Behind you!
Gears of War ภาค สี่ นี้นะคะ ใครที่กำลังถามถึงว่า เฮ้ย จะออกเมื่อไหร่ค่ะ มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันสิบหก นี้นะจ๊ะ และคนที่ถามถึงเรื่องนี้อีก เรื่องของโหมด Cooperation แบบเล่น สอง คนก็ยังคงมีอยู่ค่ะ แต่ใครที่บอกว่า เฮ้ย รอไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เอา Gears of War Ultimate Edition ที่ Remaster ใหม่เนี่ย มาลองเล่นกันไปพลางๆก่อนนะคะ